สวัสดีครับ สวัสดีนาน่าอีกเทื่อนึงนะครับผมมื้อนี้ก็มายิงปลาผุดคือเก่านะครับผมมาหาปลาไก่นะครับผม นะครับกับปลาชะโดคือเก่านะครับผม เอ่อ ไม้นี่ก็มากับปืนศูนย์นะครับพี่น้องนะครับผมบ่ได้เอาปืน อ่า ที่พ่อลูกสองเฮ็ดยิงปลาไก่มานะครับผมเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยนะครับผมว่าปืนศูนย์นี่สิยังแม่นคือเก่าบ่นะครับผม เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับ
Wow.
โดนบ่โดนบ่พี่น้อง โดนบ่โดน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 ไปแล้วโดนไปแล้ว กล่องกันเลย ถ่ายอยู่พี่น้อง เห็นชัดอยู่นะครับ ขึ้นเนียนๆเลยนะพี่น้อง โดนจังไหนบุญ พันอย่างน้อ น่าจะโดนปลายหางนะครับ เพราะว่าพอลูกสองเห็น น่าจะปลายหาง โอกาสเหรียญแห้งนะครับ ยันปลาหลุด เดี๋ยวเพิ่งบาดแผลก่อนนะครับ ลากเหอะมาน้ำวะ เหมือนติดเชิงวะ ติดเชิงพี่น้องติดเชิงกระเป๋าก็อยู่หุ่น ติดเชิงในบ่ ปล่อยไปก่อนนะครับ ใจเย็นๆพี่น้อง เสียดายคันพลาดมากก็เสียดายครับ แต่อยากไปเอามาซ้ำนี่พี่น้องแต่ว่า กระเป๋าอยู่รถนะพูนรถจอดอยู่ เดี๋ยวค่อยๆเล่นนะครับ เดี๋ยวก็เมื่อย โชคดีเลยบ่มีเหอะนะครับพี่น้อง ติดเชิงหนาอยู่ดอกพี่น้อง หนาอยู่หนาอยู่ ไม่จกเหงือกแน่ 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 แต่ว่าของก็บ่มีปัญหาบันไดนะครับพี่น้อง จกเหงือกแน่ ปล่อยไปก่อน ปล่อยก็บ่ได้ย่านไปเข้าตัวนะครับเห็นที่ไปเอาลูกมาซ้ำนะครับ น้องมานะครับแต่ว่าอยู่คนละฝั่ง โอ้ซ้ำไหนเนาะ บ่มาซ้ำให้แน่พี่แม่ ติดเชือกหน่อยๆนั่งพูดถุงอยู่พุ่น แต่ว่าก็หนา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 อยู่ดอก ง่ายมองตัว จกเหงือกแน่จกเหงือกแน่ จกเหงือกแน่เออเฮ้ย เอ้ยได้แล้วพี่น้อง โอ้ ติดเชิงแหม่นิดนิดมึงมึงแน่ใกล้ขาดละ โอ้ เดี๋ยวขึ้นตั้งก่อน เอ้ย อ่าได้แล้วพี่น้องประมาณสองกิโลกว่าๆนะครับ นี่นะครับ ปลากลายนะครับ โอ้นี่พี่น้องมาเบิ่งบาดแผลนะครับ นี่นะครับใกล้เราได้พี่น้องนี่บาดมาบาดมาใกล้หลุดแล้วนะครับ พวกลูกสอง ใจวีใจวอนหมดนะครับพี่น้อง พอดีใครอยู่นะครับ นี่นะครับผม สุดยอดครับ โอ้มาแล้วครับพี่น้องวันนี้ คุณน้องก็อยู่ฟังคุณนะครับ ถึงมานะครับ เดี๋ยวขอเจ็บปากกันนะครับ สองลืมซ้ำสั่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาสั่งเบิ่งนะครับว่าปลาตัวนี้จักโลนะครับ สรุปสองเอาเข่ากล้องแล้วนะครับ อึ๊บ เจ็ดต้นศูนย์นะครับ นี่นะครับผม สองกิโลเก้าขีดนะครับผม เกือบถึงสามพี่น้องนะครับ นี่นะครับเกือบถึงสาม สุดยอดครับผมพวกสองซื้อน้ำแข็งใส่นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อว่าที่เฝ้านี้นะครับเห็นปลามันขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวที่มาลองเฝ้ายาข้าวอยู่นะครับผม ตัวนี้จับเวลาไว้นะครับประมาณสิบสามนาทีตอนนี้ก็สิบสองแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่รู้ว่าสิขึ้นบ่นะครับผมจำรุ่นน้ำกันนะครับ ใส่ปลาไก่ตัวนี้ก็ที่ประมาณสามกิโล กว่าๆนะครับผม มีอยู่คู่หนึ่งนะครับอยู่นี่ โอ้ โอ้ย ตรงเป๊ะ ว่าหันหลังให้แม่โอ้ บ่หันยันแม่ ปุ่นนะครับ นำหางนะครับสุยนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ต่อนะครับ สุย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  พี่น้องมาวัดกันอีกสักรอบนะครับ รอบที่สองนะครับผม ยิงไปแล้วสามรอบนะครับปลาตัวนี้ ของอากาศกำลังขึ้นครับแต่ว่าที่ขึ้นเร็วคือขึ้นช้านะครับ โอ้ โมแมนตัวนี้ครับโมแมนตัวนี้ รอบที่สี่ครับ รอบมึงหันหลอกพอลูกสองนะครับตัวหนึ่งขึ้นอยู่หัน ว่าเป็นตัวนี้โมแมนนะครับ เป็นตัวคู่นะครับ พอลูกสองเลยนั่งลง นั่งลงแล้วจังขึ้นนะครับโอ้เสียดายนะครับ นั่นตัวหนึ่งนะครับหลอก เป็นสิบห้านาทีนะครับเบิ่งหันนะครับบ่เป็นสิบสี่นะครับ ตอนนั้นเป็นสิบสี่นะครับ ขึ้นเร็วนะครับบาทนี้ เดี๋ยวมันลองเบิ่งครับผมสิตัดกันบ่มื้อนี้ ตรงเป๊ะอีกคือเก่า น่าจะข้ามอีกนะนี่ ใครอยู่ในพี่น้อง สรุปว่าปลาตัวนี้นะครับ บ่ขึ้นนะครับผม ผ่านไป สิบเก้านาทีแล้วนะครับผม หรือจะแม่นโตที่บ่อนอยู่ข้างๆนั่นก็บ่จักนะครับพี่น้อง พ่อลูกสองก็สิกลับเลยนะครับผมเพราะว่าค่ำแล้วเดี๋ยวมื้อหน้านะครับผม นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าพ่อลูกสองที่มา แก้มือใหม่นะครับไม้นี่แหละครับ นี่นะครับโตนี่แหละครับผม พ่อลูกสองยิงสี่เทื่อนะครับผมบ่โดนนะครับผม เดี๋ยวก็ขึ้น ไวเดี๋ยวก็หัน หันงามอยู่เทื่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็หันหลังนะครับ เป็นเป้าที่หน่อยนะครับผมพ่อลูกสองก็เลย ยิงบ่โดนนะครับผม เรื่องฝีมือก็บ่ดีเนี่ยนะครับ ครับมื้อนี้ก็ได้ปลาเอ่อชะโดตัวหนึ่งนะครับผมกับปลาไก่นะครับผมหนักสองโลเก่าตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมสิมาแก้มือ กับปลาตัวนี้นะครับอยู่สะดุ้งห้างนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับพี่น้องคลิปนี้ขอลาแล้วนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกัน